สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาตำส้มตำกัน ตำส้มตำกินกัน ตำซั่วขนมจีนเพื่อนๆ เพื่อนๆกินด้วยกันนะ มากินส้มตำด้วยกัน ทำไงก่อน
กินของนากินเค้ก
ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันส้มตำเราก็จะใส่ อะไรมั่ง
ค่ะ
อันนี้นะ เราก็จะใส่มีมะกอกด้วยเพื่อนๆใส่มะกอกด้วย ใส่มะกอกลงไป ใส่มะเขือเทศเพื่อนๆ
ค่ะ และ
เพื่อนๆมากินด้วยกันนะ
Baby baby
เออเขาเคค่ะค่ะ ไปก่อนนะ
อ่า
ค่ะขอบคุณนะคะคุณตา มันไม่ให้กิน
เดี๋ยวใช้ปลาร้าก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟุ้ง พอ โอเค ก็คืออยู่หรอกกับส้มตำ หยุม หยุมเส้นใสเลย เนี่ย แบบลูกทุ่งเลยนะเพื่อนๆ ต้องอร่อยแน่นอนเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนนะเพื่อนๆ อืม อร่อย
น้ำลายไหล
สุดยอดสุดยอดเพื่อนๆ ใส่ขนมจีนลงไป เขาเรียกตำซั่วเพื่อนๆ ตำซั่ว ตำมั่วตำซั่วนี่แหละเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆน่าจะได้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่จานกันเพื่อนๆ เอาไงนี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่จานกันนะคะ เพื่อนๆเอา ผัก ใส่จานเดี๋ยวเราไปกินกัน ผักแบบบ้านๆเราของเราเองอ่ะเพื่อนๆ ที่บ้านของเรานี่แหละ อร่อยแน่นอน
การันตีจากลูกสะใภ้ก่อนเลยคนแรก
โอเคเพื่อนๆ ไปเราไปกินกันเพื่อนๆ เราไปกินกันนี่ค่ะส้มตำฝีมือยายพรค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็ตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเรามากินกัน มากินด้วยกันกับยายพรนะยายพร กินคนเดียวไม่ไม่อร่อย เนี่ยเรามากินน้ำองุ่นกันเพื่อนๆ กินน้ำองุ่นกัน
ไม่ใช่เบาเสียง ไม่ใช่สูง
เนี่ยเรามาจิบน้ำองุ่นกันก่อนเพื่อนๆ
ไม่ใช่ เบาเสียง
มา เรามาโซยส้มตำกัน มีมีทอดมันด้วยเพื่อนๆทอดมันปลากาย
น่าอร่อยนะเนี่ย
มีทอดมันปลากายด้วย
แซ่บ น่าอร่อย
มากินกันเพื่อนๆมีผักลวกด้วย ตอนเที่ยงๆอย่างนี้เนาะ
บ่ายโมงแล้ว อ้ำ
อืม อร่อยจริงเพื่อนๆเยี่ยม
เยี่ยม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 
อร่อยอร่อย
เอาพักเอาพัก
ผักอะไรอะสารพี
มันจอง
อืม ส้มตำด้วยกัน
อืม อ่า
ส้มตำด้วยกัน อร่อย
น่าอร่อยชิมซะหน่อย
พอดีเพื่อนๆมาหามีเพื่อนกินเลยเพื่อนๆมีมีหมูกิน
น่าอร่อยน่าอร่อย
อืม อืมอร่อย